น่าใจหายย้อนผลงาน 4 เกม ในการมาเยือน บูกิตจาลิล ของทีมชาติไทยไม่เคยชนะเลย บูกิตจาลิลจะยังเป็นอาถรรพ์ที่ขมของทีมชาติไทย หรือจะเป็นของหวานในอาเซียนคัพ 2022 รอบรองชนะเลิศในเกมแรกที่จะแข่งขันกันในวันที่ 7 มกราคม 2566 วันพฤหัสบดีที่ 5 มกราคม 2566 กับความเคลื่อนไหวรอบตัดเชือกในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน 2022 หรืออาเซียนคัพ ซึ่งทีมชาติไทยที่เข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม A จะโคจรไปพบกับรองแชมป์กลุ่ม B อย่างทีมชาติมาเลเซีย อย่างไรก็ตามสำหรับสถิติการพบกันของทั้งสองชาติ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาพบว่าหากนับเฉพาะทีมชาติชุดใหญ่อย่างเดียว ทัพช้างศึกไม่ชนะมาเลเซียทั้งในเกมเหย้าและเกมเยือนนานถึง 8 ปี โดยในครั้งสุดท้ายชนะรอบชิงชนะเลิศในอาเซียนคัพ 2014 ซึ่งในวันนั้นพวกเขาเอาชนะในสนามราชมังคลากีฬาสถานด้วยสกอร์ 2-0 จากประตูของชาลี ชัปปุยและเกริกฤทธิ์ทวีการ อย่างไรก็ตามตั้งแต่มาเลเซียใช้สนามบูกิตจาลิลต้อนรับผู้มาเยือน ทัพช้างศึกกลับไม่เคยเอาชนะในสนามแห่งนี้ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว โดยจะมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นที่แพ้แต่กลับมีความสุข นั่นก็คือในเลกที่ 2 ของรอบชิงชนะเลิศอาเซียนคัพ 2014 ซึ่งวันนั้นแพ้ไปด้วยสกอร์ 2-3 แต่ผลบุญจากเกมแรกที่ยิงไป 2-0 ทำให้คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จด้วยสกอร์รวม 4-3 โดยทั้ง 4 เกมที่ทีมชาติไทยมาเยือนบูกิตจาลิลมีผลงานดังนี้ วันที่ 9 ธันวาคม 2012 ในศึกอาเซียนคัพ 2012 รอบรองชนะเลิศ เลกที่ 1 เสมอกัน 1-1 วันที่ 20 ธันวาคม 2014 ในศึกอาเซียนคัพ 2014 รอบชิงชนะเลิศ เลกที่ 2 แพ้ 2-3 วันที่ 1 ธันวาคม 2018 ในศึกอาเซียนคัพ 2018 รอบรองชนะเลิศเลกที่ 1 เสมอ 0-0 และวันที่ 11 พฤศจิกายน 2019 ในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือก แพ้ 1-2